สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไป แคมปิ้งนะครับ หรือว่าไปนอนบนรถบ้านของเรานะครับ ที่ว่า คันนี้นะครับ ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ แล้วก็ผมจะไปรีวิวให้ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ได้เห็นว่าที่ผมเพิ่งทำเสร็จเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกของเราเนี่ยครับ มันมีอะไรบ้างภายใน มีระบบไฟฟ้า มีที่นอนนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็ สำคัญวันนี้นะครับ เราจะพาไปรีวิวที่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โอเคครับผมงั้นเราไปเลยครับผม และนี่นะครับก็คือแยกซ้ายมือนะครับก็จะเป็นแยกขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ไม่แน่ใจว่าหลักกิโลที่เท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ หลายคนเขาก็รู้ดีแหละครับ แต่ว่าผมอยากพูดนะครับ ไอติมจะไปเที่ยว ไอติมจะไปเที่ยวเขาใหญ่ครับ นี่นะครับก็มีประชากรเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ ไม่รู้ว่า ลูกเต้าเหล่าใครนะครับ ผมเก็บได้ที่ปั๊มน้ำมันเมื่อกี้นี้นะครับ ผมก็เลยพามาด้วย ไอติม ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าไอติมนะครับติม แอนโย <laughs> โอเคเราจะไปเที่ยวกันนะลูกเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย เลี้ยวขวาไม่ได้นะครับเลี้ยวขวาเข้าปากช่องเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะขึ้นนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือของกินนะครับ เราต้องเตรียมการไปให้พร้อมนะครับ ข้างบนมัน ไม่มีไก่ย่าง ไม่มีส้มตำไม่มีอะไรขายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมเสบียงตุนเสบียงของเราเนี่ยครับให้พร้อมเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปดูเลยนะครับ ว่าผมจะซื้ออะไรไปกินบ้างครับ โอเคครับ นี่นะครับ เราก็จะมาตุนเสบียงก่อน
ไม้10 บาทจ้า 10 บาททุกไม เลยค่ะ
เอาตับหนึ่ง
เลือกเลยค่ะ
ตัวสอง เนื้อสอง ปีกหนึ่ง
10ไม้หนูแถมไม้หนึ่งนะคะ
อันนี้กี่ไม้แล้วครับ
6ไม้แล้วค่ะ
6 7 8อันนี้อะไรครับ
แหนมหมูค่ะ15 บาท
เอาหนังครับ
9
เป็น9ไม้ ตับครับ
10ไม่แถมค่ะพี่
ครับ
ไม่แถมแถมไม้หนึ่ง
เอาตูดไป <laughs> 10 แถม 1ด้วยนะครับ อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
10 บาท
เอาข้าวเหนียว3ห่อครับ
เป็น130ค่ะ
ครับผม นี่ครับเสบียงของเรา130 บาทกินกันให้ท้องแตกไปเลยครับ นี่เก็บไว้นี่ เดี๋ยวเราไปซื้อผลไม้ต่อนะครับ แคนตาลูปกล่องเท่าไหร่ครับ
5 บาทค่ะ
เอาแคนตาลูปกล่องหนึ่งครับ อันนี้เราก็ผลไม้ต่อนะครับ25 บาทนะครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับ นี่ครับ ของคาวแล้วเราก็ต้องทานของหวานต่อนะครับแคนตาลูป หนูกินแคนตาลูปอ่ะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปต่อเลยครับ หนทางอีกยาวไกลไป ตอนนี้เราก็รอ ขับรถขึ้นอุทยานนะครับวันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับก็ รถติดยาวมากเลยครับขาขึ้นอุทยานเนี่ยครับลองไปดูดิครับรถ นี่ผมต่อแถวรอขึ้นนี่ประมาณเกือบ ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับที่ผมรอครับ ตอนนี้เราต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ นะเขาจะมีป้ายบอกนะครับว่า ข้อควรปฏิบัติการเข้าอุทยานนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับครับผม 1 2 3ครับ ตอนนี้เราก็จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือ110 บาทนะครับก็คือ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีคนมาเก็บค่าธรรมเนียมทางเข้านะครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปบนอุทยานเลยนะครับ โอ้วันนี้รถค่อนข้างติดนะครับ แล้วก็ ก่อนขึ้นอุทยานนะครับ ขวามือนะครับก็ จะเป็นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับที่ว่า เราให้ความเคารพนับถือกันหรือว่าคนจะมากราบไหว้สักการะบูชาอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับก็เป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวนะครับผม เนี่ยครับวันนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับ ไม่รู้ว่า ลานกลางเต็นท์ลำตะคองคนจะเยอะหรือเปล่าครับ เนี่ยครับโอ้โห คนเยอะนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อนะครับผม ก็คือใครมีรถกระบะก็ข้างหลังก็เก็บของดีๆนะครับ จะมีด่านลอยนะครับด่านนี้นะครับก็จะปล้นสะดมของหลังรถกระบะครับ ต้องเก็บ ดูแลดีๆนะครับแล้วก็ฝากถึงรถพี่ๆนะครับก็ขับค่อนข้างใช้ความช้าๆนิดนึงนะครับเพราะว่าลิงมันเยอะครับผม นี่เราก็เสียค่า ธรรมเนียมรถนอนนะครับก็คือของผมเป็นเต็นท์นอนหลังคานะครับก็คือ200 บาท ก่อนที่เราจะเข้าสถานที่กางเต็นท์ลำตะคองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาใน ส่วนของ สถานที่กางเต็นท์แล้วนะครับก็คือวันนี้รถเยอะมากครับผม เดี๋ยวเราไปหาจุดจอดกันนะครับว่าเราจะได้ส่วนตรงไหนนะครับโอ้โหดูรถ หาที่จอดก่อน มีที่วางไหมเนาะ เฮ้ยทางนี้เขาให้ไปได้ปะ ไม่รู้ เดี๋ยวเราได้ที่จอดแล้วเราไปดูวิธีการเปิดเลยครับ ตัวนี้ของเราเป็นจุดล็อกทั้งหมด4มุมนะครับ4มุม จะคลายล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นระบบชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้นะครับ2แผง แผง20 วัตต์2แผง โอ้ โหเสบียง ก่อนอื่นเราก็ต้องเอารถเข็นเด็กลงก่อนนะครับ ตามมาที่เติ้ล แล้วก็ตัวนี้ปลดล็อก โอ้ ของร่วง แพมเพิร์สก็ร่วง อันนี้เราเอาไว้นี่ก่อนครับ เราล็อกเสร็จเราก็ต้องมีสลัก safety หน่อยครับเดี๋ยวมันจะไหล โอเคครับนั้น เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ ยกแบบ X-Lift นะครับแล้วก็มี กระบอกโช้ค กระบอกโช้คตัวนี้จะเป็น สามารถทุ่นแรงได้นะครับที่ว่าแบบเราจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจัดของเรียงของแล้วก็ กาง tarp กางอะไรนะครับพอ เสร็จตัวนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ละเอียดอีกทีนะครับผม โอเคครับ อันนี้เราก็ใช้ของยี่ห้อสนามยิงเป้านะครับแฮ่
สนามเดินป่า
ตอนนี้เราก็กะระยะก่อน ประมาณนี้ แต่ที่นี่ลมไม่ค่อยแรงนะ เมื่อคืนลมอย่างแรง น้ำดื่ม อันนี้ก็ สามารถเก็บของได้หลากหลายชนิดเลยนะครับ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือโปงเลยทั้ง ตัวนี้เราใช้3เสาพอเนาะ เพราะว่า ถ้า4เสามันสูงไป เราได้แล้วนะครับ4เสาแล้วก็จะมาวางแบบนี้ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเตรียม สมอ ก็ไม่อยากจะคุยครับกางทับคนเดียวครับ
กูเดินไปข้างหน้ามัน
พี่เก่งไหมครับน้องๆ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะดึงเพิ่มอีกทั้งหมด4มุมนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวข้างในนะครับว่า มันมีอะไรบ้าง แล้วก็การใช้งานของมันเป็นยังไงครับ ตัวนี้นะครับระบบ ไฟฟ้าของผมนะครับ ก็คือ ผมจะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ มันเป็น แผงโซลาร์เซลล์เก่าที่ว่าเราใช้จากสปอตไลท์นึกภาพออกไหมครับผู้ชม ก็คือแผง 20 วัตต์นะครับ ผมจะมี 2 แผง แผงมันเก่าแล้วครับ เราไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นจุดชาร์จ USB นะครับ ขนาด 2.1A นะครับ มี 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ดูว่าเราจะใช้แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราก็เปิดปุ๊บ เราก็ใช้งานตัวนี้ได้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ช่องจุดบุหรี่นะครับ ก็คือใช้พวกปลั๊กพัดลมอุปกรณ์ DC ไฟ 12 โวลต์นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ ปึ๊บ ตัวนี้ก็คือ <laughs> พัดลมนะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่าเหมือนกัน พัดลมดูดอากาศนะครับ ดูดอากาศภายในคือเวลาเราเปิดนอนเนี่ย เพราะว่าของผมเนี่ยมันไม่มีช่องหน้าต่างนะครับ เราก็จะเปิดพัดลมดูดอากาศตัวนี้นะครับ คือให้ลมมันโฟหน่อย มันจะได้หายใจสะดวกสะดวกนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ ไฟแสงสว่าง แสงสว่างตัวนี้ ใช้เป็น ไฟสีขาวเรามี แค่4หลอดนะครับซึ่งตัวนี้เราก็ถอดจากของเก่าที่บ้านของเราเหมือนกัน แต่ตัวนั้นมาแล้วนะครับตัวนี้คือ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เราใช้ 1,000 V นะครับก็คือ DC 12 โวลต์นะครับ ก็คือ 1,000 วัตต์นะครับตัวนี้ก็ ใช้ไฟได้ปกติครับเราก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะครับเราใช้แบบ ชาร์จโทรศัพท์เผื่อใช้ไฟนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆอันนี้นะครับเราก็ติดไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ control charge ขนาด 30 แอมป์นะครับ ตัวนี้เราก็ซื้อมาในราคา 280 บาทนะครับ control charge อันนี้ก็เป็นพวกช่องเก็บของซึ่งมันเป็นพวก ไม้ฝาลังเก่าเราก็เอามาใช้ ที่แบบผมว่าผมแทบจะไม่ได้ซื้อของใช้เยอะเลยนะครับ ส่วนพวก อุปกรณ์นะครับมันก็ไม่มีอะไรเยอะครับผู้ชมนี่ก็เป็นพวกระบบ X-Lift นะครับก็คือเปิดมันก็ปื้นปื๊ด ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นพวกชั้นนอนแต่ตอนนี้ผมวางผ้าห่มนะครับ ตรงนี้ข้างบนนี้สามารถนอนได้2คนนะครับก็คือผมจะให้ แฟนผมนอนนะครับกับลูกน้อยของผมนะครับคือจะนอนเป็นชั้น2ชั้นนี้ ส่วนผมก็จะนอนชั้นนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ไม้กระดานปูนะครับหลายคนนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวดูเลยครับ ว่าผมทำยังไงกับชั้นนอนชั้นที่2ปึ๊บ นี่เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ปึ๊บ โอเคเห็นไหมผู้ชมอันนี้ก็คือ <laughs> มันก็นอนได้อีก1คนนะครับตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้ที่เหลือนะครับก็คือผมก็จะนอนตรงนี้นะครับ ตรงพื้นที่เนี่ยครับผมจะนอนข้างล่างลูกชายคนโตผมนอนข้างบน ลูกชายคนเล็กกับแฟนผมนอนข้างบนชั้น1นะครับ โอเคครับ อันนี้เรา สามารถทำเป็นที่แขวนเปลได้ด้วยนะครับ นี่ก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสบายใจเลยครับ <laughs> ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะครับทำอย่างนี้ก็โอเคนะครับแขวนเปลได้สบาย หลับปุ้ย <laughs> มาครับกินข้าวเด้อเสร็จแล้วกับข้าวเย็นของเราเนี่ย นี่ ไส้อั่วกะเพราไก่ทอดไก่นะครับ อร่อยไหมลูก ตัวเล็กของผมก็กินนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็จะทำการนอนแล้วนะครับผม ก็นี่ครับ ก็มีข้างบนก็ลูกกับแฟนผมนอนอยู่ชั้นบน ก็น่าสบายครับ ดูลูกชายคนเล็กผมนอน อันนี้ก็ นอนสบายเลยครับ เหยียดขาเหยียดแข้ง คืออันนี้ก็ถูกใจแม่บ้านนะครับ เราพาเขามาเที่ยวทั้งทีเราจะ ไม่ให้เขาลำบากนะครับ ให้เขากินอยู่นอนหลับนอนสบายนะครับ ส่วนลูกชายคนโตผมก็จะนอนตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งขวานะครับ ผมก็จะนอนฝั่งนี้นะครับ ก็คือ สบายครับ พื้นที่ใช้สอยเราก็เหลือเยอะครับ อันนี้ก็ ระบบทำความเย็นของเรานะครับ ปึ๊บ มา ปึ๊บ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็หรือว่ามีอะไรแนะนำก็ฝากพี่ๆคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็คือ อันไหนที่ว่ามันไม่โอเคผมก็จะกลับไปปรับปรุงนะครับ โอเคครับ สำหรับรถนอนของผมคันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษ ไปกว่า รถของ คนอื่นนะครับ ก็คืออันนี้ผมทำเองคือตั้งใจทำแหละ ให้ครอบครัวแบบมาเที่ยว แบบสบายๆไม่ต้องกังวลไม่ต้องคลายเครียดอะไรเนาะ ก็คือเขากินอิ่มนอนหลับนอนสบาย ผมก็โอเคแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีอะไรที่ว่าไม่โอเคก็ฝากพี่ๆคอมเมนต์ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ